สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเย็นครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับมาชมหน้างานของเราวันนี้นะครับ ว่า ทางทีมงานของเรานะครับได้ขุด นะครับและก็ความคืบหน้านะครับ ถึงไหนกันแล้วนะครับก็พาท่านผู้ชมมาให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้เอารถนะครับลงขุด ด้านล่างนะครับ นะครับคัน ใหญ่นะครับจะลงข้างล่างนะครับ ก็ให้คันเล็กนะครับอยู่ข้างบน ทอยดินเช่นเคยนะครับ ให้ทอยดินนะครับอยู่ด้านบนโน้นนะครับ นี่ครับ และก็นะครับมาดูส่วนต่างๆที่เราได้ขุดนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่โค้งเว้านะครับมานะครับแล้วเราก็จะทำ ลักษณะนะครับ เป็นขั้น เป็นขั้นไว้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเวลาน้ำลดน้ำอะไรก็ให้น้ำขังอยู่นะครับเพื่อที่จะ ตรงนี้ก็ที่ขุดหลุมไว้ก็นะครับ ไว้ปลูกบัวนะครับ เวลาน้ำลดทางนู้นก็ทางนี้จะได้ไม่แห้งนะครับก็จะให้ล็อกอยู่ต่างหากบัวก็จะได้ไม่ ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ หรือว่า ทำไม ต้องทำเป็นล็อกเป็นอะไรชั้นใต้เดี๋ยวน้ำ อ่า พอน้ำท่วมก็มองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ทำนะครับคือจะสร้างระบบนิเวศใต้น้ำนะครับ <laughs> มองโลกในแง่ดีนะครับให้ปลาได้พึ่งพาอาศัยนะครับ บางทีตรงที่เนินตรงนี้นะครับ ปลานิลปลาอะไรชอบ ออยู่ ตรงที่เนินที่แอ่ง แบบว่า เป็นเบิร์มไว้นะครับคือปลานิลชอบมามา เล่นตรงที่เนินเนินนะครับ ตามที่ผมเลี้ยงมาแล้วก็ได้สังเกตนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ วางไข่วางอะไรของปลานะครับก็ ความลึกความตื้นนะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ การที่เราออกแบบก็นะครับ เอาธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เอาธรรมชาติเป็นหลักนะครับนี่ครับ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเนินนะครับนี่ มี เนินมี ร่องนะครับเพื่อที่จะให้ปลานะครับ ทางนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับจะเป็นที่ลึกนะครับที่ลึก นะครับนี่ที่ลึก ทางนี้ก็จะ ให้ตื้นหน่อยนะครับ จะให้ตื้นหน่อยเพราะว่าถ้าเลี้ยงปลาไปนะครับก็ ปลาหลายๆชนิดนะครับก็จะเอ่อ อยู่ต่างระดับ นะครับ ระดับไม่เท่ากันนะครับความลึกความตื้นไม่เท่ากันนะครับปลาจะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับสำหรับที่ โค้งเว้าตรงนู้นก็จะขุดหลุมไว้นะครับเหมือนกันเพราะว่าไว้ปลูกบัวนะครับ นี่ครับส่วนที่โค้งเว้า คือลักษณะ ให้ เหมือนหนองคลองบึงนะครับ ที่ เหมือนลักษณะแบบว่าเป็นคลองลักษณะน้ำมันมันวนนะครับ น้ำวนแล้วทำให้เป็นโค้งเป็น ตื้นฝั่งนู้นนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นลึกนะครับนี่ ก็เลียนแบบธรรมชาตินะครับ ล้วนๆนะครับ ก็เอาจากธรรมชาติมาเป็นไอเดียนะครับที่ นะครับ สมัยแต่ก่อนก็ เคยไปตกเบ็ดนะครับ ตกเบ็ด ตาม หนองคลองบึงนะครับก็เลย นึกถึงว่าโอ้มันเป็น ธรรมชาติที่ดีที่เรา เอามาเลียนแบบ ออกแบบให้เป็นธรรมชาติได้นะครับ คืออีกอย่างก็นะครับเอาจากประสบการณ์ที่เราไปทำงานนะครับ หลายๆพื้นที่ นะครับเอามา เป็นแบบนะครับเป็นแบบแล้วก็ เอามาออกแบบ นี่ครับ งานยังไม่เสร็จนะครับให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะเก็บงานเสร็จก็ จะได้ ชมอีกนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะครับผมขึ้นมาบนบ่อนะครับข้างบน ก็นี่นะครับเดี๋ยวไปด้านโน้นดีกว่า นะครับเพราะว่าย้อนแสง ก็ใช้ประสบการณ์และความ คิดนะครับที่ออกไอเดียนะครับออกไอเดียออกจินตนาการจาก ธรรมชาติ เอาธรรมชาติเป็น เป็นหลักนะครับ ออกไอเดียโดย นะครับ การที่เราได้สัมผัสจริงๆนะครับ อยู่กับไร่กับนา อยู่ที่ในป่าในเขานะครับ ก็ไปเห็นอะไรเราก็เก็บเอามาเป็น ประสบการณ์สร้าง ให้มัน มาขุดให้มันเหมือนจริงนะครับ ให้มันเหมือนธรรมชาติ ที่สุดนะครับ ก็จะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคดโค้งนะครับ คดโค้งคดเคี้ยว เลี้ยวรถ นะครับ นี่ก็รถก็อยู่ในบ่อ นะครับ อีกอย่างก็ผมก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่ไปทำงานนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมเคยไปทำงานอยู่ไต้หวันนะครับ ประเทศไต้หวันนะครับ ก็ไปขับรถแมคโครเหมือนกันนะครับ สมัยยังเป็น อายุยี่สิบกว่าครับ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับ ก็ที่ ไปทำงานที่ ต่างประเทศนะครับ ก็ เป็นงานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้าง สวนสนุกนะครับ ทำสวนสนุก ถ้าเป็นประเทศไทยก็น่าจะ สวนสยามประมาณนั้นนะครับ ก็มีการขุดคดโค้งคดเคี้ยวเหมือนกันนะครับ ทำ คลองทำสถานีรถไฟลอยฟ้ารถไฟ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นสวนที่ใหญ่มากนะครับ ที่ผมไปทำงานนะครับ อันดับ ต้นๆของโลกเลยนะครับ อันดับใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็น ของเกาหลีนะครับ สวนสนุกที่ใหญ่ที่สวยงามนะครับ ก็ ผมก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับ ในการขุด เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการต่อเชื่อมนะครับ ที่ตรงนี้เท่ากับสระ สองลูกนะครับ แต่ตรงนี้ ก็จะทำให้เจ้าของเขา ที่ออกแบบไว้นะครับ ออกไอเดียและจินตนาการไว้ให้เจ้าของเขาทำสะพานนะครับ เพื่อที่จะ ให้ปลาให้ให้ให้อาหารปลานะครับ ขอโทษ ให้อาหารปลาทั้งด้านโน้นด้านนี้นะครับ อ่า ก็ไม่ขุดลึกนะครับ ก็จะขุดแค่ร่องให้ต่อเชื่อมกัน นะครับ ให้น้ำ น้ำของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เป็นสีเขียวสีฟ้า นะครับ ใส นะครับ กว่าจะขุดเสร็จก็คงจะเต็มเลยครับเพราะว่ายังอีกเยอะนะครับ นี่ครับก็ให้ชมนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม เรื่อยๆนะครับ ว่าผลงานของเรานะครับ ก็ บางส่วนก็เก็บงานไปบางส่วนแล้วบางส่วนก็ยังไม่เก็บงานนะครับ นี่ครับ ให้ชม จะเป็นคดโค้งคดเคี้ยวนะครับ ที่เราทำ โค้งเว้าไว้นะครับเพื่อที่จะให้ปลานะครับอนาคตนะครับถ้าน้ำเต็มก็ ส่วนที่ตื้นนะครับ เป็น ให้ปลาวางไข่วางอะไรนะครับ คือเราจะสร้าง ให้เป็นระบบนิเวศทั้ง ใต้ดินนะครับทั้ง ใต้ในบ่อนะครับขอโทษนะครับไม่ใช่ใต้ดินทั้งในบ่อและก็บนนะครับเป็นขอบอย่างเช่นนะครับเบิร์ม อย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผมให้ชมด้านโน้นนะครับเพราะว่า ปลานะครับมัน อาจจะมีหลายชนิดนะครับก็ ส่วนที่ น้ำปลาที่ชอบความลึกก็มาอยู่ที่ลึก ปลาที่ชอบตื้นก็อยู่ที่ตื้นนะครับคือให้ สร้างระบบนิเวศให้ให้ ปลาและ สัตว์ต่างๆได้อยู่ร่วมกันได้นะครับไม่ว่ากบหรือเขียดนะครับ นะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าจะสร้าง ในบ่อเดียวกันให้ ให้อยู่ได้ ได้ครบทุกชนิดทุกอย่าง <laughs> ก็ขอติดตามชม นะครับ ในตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ นี่ครับ คดโค้งคดเคี้ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเจาะสะดืออีกนะครับ นะครับไม่มีหกล้อนะครับวันนี้ เพราะว่าดินยังไม่แห้งดีก็ใช้รถทอยเอานะครับก็อาจจะช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าความลึก ก็ลึกอยู่นะครับสองสามชั้นนะครับ นี่ครับ บริเวณรอบๆของเรานะครับ ด้านนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ คอยติดตามชมนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมขอขอบคุณครับสวัสดีครับ